คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งคุณผู้ชมอาจจะนึกภาพตามถึงเรื่องของการทำบุญตักบาตรกับพระสงฆ์ตามประเพณีแต่วันนี้ช่วงนักข่าวพลเมืองจะพาไปติดตามการตักบาตรในถนนสายวัฒนธรรมที่อำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดครับเพื่อนำสิ่งของที่ได้ไปช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ติดตามจากรายงาน
นิกชนก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศล
ถนนสายวัฒนธรรม หมายถึงเส้นทางที่สะท้อนเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมในท้องถิ่น ที่โดดเด่นออกมาอย่างเป็นรูปธรรม และฉายภาพความเป็นท้องถิ่นได้อย่างชัดเจน โดยที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตน์ จังหวัดร้อยเอ็ด ถือเป็นหนึ่งถนนที่เป็นพื้นที่ต้นแบบ โดยให้บทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ถนนสายวัฒนธรรมเส้นนี้ได้จัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยสิ่งของจะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ด้อยโอกาสในเขตพื้นที่ พร้อมทั้งเงินส่วนหนึ่ง สนับสนุนพื้นที่และกองทุนพระสงฆ์อาพาธในเขตอำเภอปทุมรัตน์อีกด้วย
ผลบุญที่เราได้ทำในวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเฮาก็สิเอาไปให้ ผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งบ่ได้เอาไปใส่ เจ้าคณะทางพระรูปพระสงฆ์เพิ่นบิณฑบาตแล้วบ่ว่าสิเป็นปัจจัย ข้าวสารอาหารแห้งเพิ่นก็บ่ได้เอาไปนำนะครับเพิ่นมอบให้กับ ตำบลโนนสวรรค์นะครับก็ถึง พึ่งเฮ็ดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับมื้อนี้ก็ภูมิใจ ที่พี่น้องประชาชนชาวตำบลโนนสวรรค์ ได้ออกมาร่วมกันตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งบ่ว่าสิเป็นปัจจัยต่างๆ เพื่อเฮาสินำไปให้ผู้ด้อยโอกาส ในตำบลโนนสวรรค์นะครับผู้ป่วยติดเตียง นะครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับว่าหวังว่าคงสิมีโอกาสเถื่อเถื่อต่อไป คงสิได้เฮ็ดอีก
นอกจากความร่วมมือของพระสงฆ์ในพื้นที่ หน่วยงานภาครัฐ ชาวบ้านที่มาร่วมกันเตรียมพื้นที่ประดับตกแต่งสถานที่ โรงเรียนและนักเรียนก็ได้มีโอกาสเรียนรู้วิถีชุมชน รวมถึงการแบ่งปันผู้อื่นไปในตัว
วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้มาทำบุญ ใส่บาตร ของวัดนะคะ ก็
มากับใครเอ่ย
มากับแม่ค่ะ
แล้วก็ในวัดเนี่ยทำทำกิจกรรมอะไรบ้างแบบเวลาที่มาวัดอะ
ก็ ใส่บาตร สวดมนต์ก็บอกว่าถ้ามาวัดแล้วใส่บาตรมันรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขในการใส่บาตรค่ะแล้วก็แบบอยากให้เพื่อนมาใส่บาตรด้วยกัน
นอกจากที่ถนนสายวัฒนธรรมบ้านโนนสวรรค์แล้ว หลังจากนี้จะจัดทั้งหมดอีก เก้า แห่ง เพื่อให้คนในพื้นที่ได้มีโอกาสส่งต่อความช่วยเหลือกันและกันอีกด้วย นักข่าวพลเมือง ทีมวัดสระเกศ รายงาน